สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ปุณปุณพาเพลินค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิพามามื้อนี้ปุณสิพามากิน สิพามาก้อยก้อยเนื้อนะจ๊ะนี่นะจ๊ะพี่น้องค่ะ ฟักแล้วเรียบร้อย ฟักเองกับมือนี่นะคะ นี่มาสิพาทรงลาบนะจ๊ะเนาะจ้ะอันนี้เนื้อฟักแล้วนะคะ พี่น้องค่ะอันดับแรกใส่เลือดจักหน่อยก่อน ใส่เลือดนะคะ เลือดแดงดีมากค่ะพี่น้องค่ะสองห่อเลือดแท้ๆเนี่ยค่ะบ่ได้ผสมบ่ได้ผสมน้ำบ่ได้ซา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 กินไม่ได้ อันนี้เลือดข้าโค้งค่ะพี่น้องค่ะอ่ะมาต่อพี่น้องค่ะ ใส่เลือดข้าโค้งหน่อยจักหน่อยนี่นะจ้า เลือด เอาแบบ นี่ นี่ใส่เลือดเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะ ใส่เลือดเสร็จแล้วเอาใส่ดีหน่อย หยอดดีไม่ต้องเอาโค้มหลาย มันสีบ่แสบค่อยไปคุยแจ้วเพียเอาน้ำกลนค่ะพริกป่นค่ะพี่น้อง ใส่หลายกับเผ็ดหลายโอ้พริกแห้งเผ็ดพิษลีนอยู่ค่ะ เติมด้วยผงนัวข้าวคั่วพี่น้องปั้นใหม่ๆเลยค่ะคั่วใหม่ๆเนี่ยหอมขนาดเลยค่ะ ของแท้เนี่ยใส่หลายก็แซ่บหลายใส่น้อยก็แซ่บน้อยอืมตามด้วยน้ำปลาจ้ะซิมมังกรได้ค่ะมันสิเข้มนี่เลยจ้าพี่น้องคะโอ้ยลาบฟักปกติกินโต๊ะซกเล็กเป็นต้อนโคโลเคเลนี่เฮ็ดเผือเฮ็ดเพียอืมหอมหวนหอมก้อยเหนียวเหนียวชิมสามสิบเก็บอืมให้ดีก่อนพี่น้องท่านขมมันเนี่ยแต่แม่ติบ่มาขมหลายยังไม่เผ็ดให้ซะเนาะข้าวคั่วอีกหน่อยให้แข็งจักหน่อยเนาะพี่น้อง ปุ๊บ อ่ะ มาที่นี่เดี๋ยวหั่น หั่นผักก่อนพี่น้อง ซอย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 ผักก่อน ฟึบ เยอะไปละ เรียบร้อยใส่ลงไปจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า ปึ๊บ อืมพี่น้อง เนี่ย พี่น้องคะ เป็นยังไง ลาบเหนียวเหนียว เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องนี่ชิมมืออีกกัน ตับซิมตับซิมตับ ซิมสามสิบกิบ อืม ไปแล้วค่ะลองทำเป็นเบิ้งนะคะเห็นบางอย่างไว้พี่น้องค่ะ